นะครับ ก็มาปล่อยไก่นะฮะ เดี๋ยวจะเราค่อยจับไก่ นะเราปล่อยไก่ ไก่ชนวันแรกนะฮะ เราปล่อย อิสระนะฮะ เราขังเขามาประมาณสองอาทิตย์ละ เขาน่าจะรู้จักพื้นที่ของเขาละ นะฮะ แล้วก็ปล่อยให้เขามีอิสระอ้าม ไอตัวนี้นอนตากแดดอยู่นะฮะ <laughs> น่ารัก ไอตัวนี้นอนตากแดด ดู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  ดูนะฮะ นอนตากแดดเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เขานอนตากแดดนะฮะ โอเค
ไก่ชนมีกี่ตัวคะ
ไก่ชนมีตัวเมียสามตัวตัว
อ๋ออันนี้สองตัวใช่ไหมคะ
สองตัว ไก่ชนของบอสบ้านนา อันนี้เราปล่อยเป็นวันแรกนะฮะ ให้เขาอยู่ตาม ธรรมชาติ
นะ น้ำมาน้ำจะท่วมไหมนะเป็ดไก่อ่ะ อ๋อ ไก่ไปนู่น
มันมีไก่ชนขนาดนี้มันกว้างแม่มาขายได้อยู่แล้ว
พวกหนักนะ
เออ
ค่ะ
กับข้าวนะฮะ
พูดถึงอ่ะไอ้ราคาไก่อ่ะ ไอ้นี่โกเซมฟาร์มที่มันดังๆอ่ะ ไก่มันชนมาสามสิบล้านที่มันมันออกข่าวสมัยก่อนอ่ะ รู้ไหมว่าไก่ไปอยู่ในในบ้านแหละ
อืม
กลัวขโมย
ก็เหมือนเราเลี้ยงหมาเนี่ยลูกหมาแพงเนาะลูกมันออกมาเล็กๆเอาผ้านวมไปปู
เจ้าจะว่าแต่หมาเลย
ในบ้านอืม
ยิ่งกว่ารถเบนซ์สี่คันอ่ะ
เออ ตักกิน
เอาเร็ว
อืม
รถเบนซ์สิบคันอ่ะ
มีแต่ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละเราซัดหมด
<laughs>
ตรงไหนมันอร่อยเราจ้วง
เออ
ทำไมหน้าเหมือนกันนะพี่น้องสองคนเนี่ยดูเข้ามาเอ้าใครแม่ใครนาวะ <laughs> ดูไกลๆมาเอ้านึกว่าแม่นั่งอยู่ โตดโปด
ก็
เอ้า
นั่งอยู่ตูดปวดแท้ๆเป็นน่องแม่เลย
ใครนี่แหละ
อ่า
ไปที่นั่น ไปไปที่สวนเขาบอกว่าอ้าว
อืม
สวัสดีครับ ค่ะสวัสดีครับ
เก็บพริก ไม่พริก เจ้าเราเก็บ
เขา
เก็บนั่นไอ้นั่นมัน จะไปฝากปลาเล็กเท่าไหร่
เสร็จแล้วเขาเดินเขาบัดดีค่อยแล้วเขาไปเจอ
ผักเยอะแยะหมีก็เก็บไป
เขาไปเจอ
ฝากคนนั้นคนนี้
เขาไปเจอพระคุณอยู่ที่ไอ้หัวสวนเขาตกใจใหญ่เลยนึกว่าผีหลอก
อืม <laughs>
ทำไมหายตัวมาเร็วจังใช่ไหม
อืม
ที่เจ้าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่แล้วเจ้าทำไมมาจังมา
อืม จะได้อยู่เราตำมาใช่หลายบัวมันหลายวันมันจะเหนียว
อืม อืม ก็รีบตำ เมื่อวานเลยยังเขามาตำให้หมดนะ เด็กมันมาตอนเย็น
แล้ววัยรุ่นวัยรุ่นปลามันก็กินนิดเดียว
โอ้ยมันกระเพาะมันหน่อยเดี๋ยว
บรรยากาศ กับข้าว ตอนกลางวันนี้นะฮะ
ได้ไม่แค่สองมัดเองตามพันหนึ่ง
โอเควันนี้นะฮะที่สวนของบอสบ้านนามีแขกมาเยี่ยมนะครับ เป็นใครมาจากไหนครับ
ไม่ใช่แขกครับมอนครับ
มอน
มอนหนำโคกครับ
<laughs> มอนมาเยี่ยมนะฮะก็มี ของฝากมาให้คุณแม่ด้วยนะครับก็เป็นสถานที่
ขอบคุณนะคะ
พบปะเพื่อนฝูงกันนะครับ
ครับ ดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเทรนเนอร์นะฮะระดับประเทศเลยนะฮะดูหน่วยก้านดูดูหน้าอกนะฮะ โอเค วันนี้แวะนะฮะเวียนก็มาเยี่ยมกันพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับไปเที่ยวน้ำท่วมกันครับ
<laughs> โอเคครับพี่ก๊อฟขอบคุณมากครับ
ครับผม
คุณแม่ก็กำลัง ทานนะฮะ
ตำส้มตำค่ะ
อาหารเที่ยงนะฮะตำส้มตำ อันนี้น้องสาวนะฮะ
ขนมจีน
มาเยี่ยมเยียนกันก็อยู่กันแบบมีความสุข ชิลๆกันนะฮะ
อาหาร
แล้วก็อาหารแบบ
ลูกทุ่ง
อาหาร ไม่มีไขมันนะฮะเพราะว่าที่นี่เราเน้นสุขภาพนะฮะไก่ก็ไข่อารมณ์ดีนะฮะ
บ้าน
เรากินแล้วเราจะไม่บ่น <laughs> โอเคนะฮะบรรยากาศก็ ตอนเที่ยงเที่ยงก็จะแอบร้อนนิดนึงฮะมีแดดนะฮะ เป็ดก็ยังไม่ออกมานะฮะเพราะว่ายังร้อนอยู่ บรรยากาศ
กินเนี่ยเผ็ดไหมล่ะ กินไหมลูก
กินกินเดี๋ยว
อืม
ไปกินด้วย
อร่อยนะ นี่ผัดแม่ผัดให้ละ
อ่า บรรยากาศ
ห่อหมก
อืม
ห่อหมกนะฮะมีห่อหมกมาฝาก ห่อหมกมาจากนนท์นะฮะ
อืมห่อหมกมาจากนนท์หนีน้ำมา
หนีน้ำนะฮะ
หนีน้ำท่วมมา
บรรยากาศบ้านๆชิลๆนะฮะ ก็เป็นวิถีชีวิตเรียบง่ายนะฮะที่คุณแม่เขาชอบ นะชอบมากเลย มีความสุข มา ขึ้นมาถึงบ้านเลยนะฮะ ดูไก่อารมณ์ดี มันจะเริ่มอารมณ์ดีมากไปแล้วนะฮะ นอนอยู่มันก็ขึ้นมาเหยียบแล้วนะฮะ นอนอยู่ขึ้นมานะฮะ ไก่อารมณ์ดี จะเริ่มอารมณ์ดีเกินไปแล้ว ไม่กลัวคนนะฮะ ไอตัวนี้ ขึ้นมาถึงบ้านเลย ขึ้นมาถึงบ้านเลย อืม อ่าอ่าอ่าอ๋อจะทำอะไร จะทำอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหยียบอกเลย โอ้โห เหยียบอกเลย ไป ลงไปได้แล้ว ลงไปได้แล้ว